เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ เอาอะไร ไม่ ลงมาก่อน ลงมา เอาอะไร บอกแม่สิ เอาอะไร แม่ เอาอะไร กุ้งไหม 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 ตั้งใจมากเลย เอากุ้ง ใช่ไหม อย่าขึ้นมาลงมาดีๆ ไม่มีมารยาท ดีๆ เรียบร้อย ฉกไปแล้ว เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ เอาอะไร ไม่ ลงมาก่อน ลงมา เอาอะไร บอกแม่สิ เอาอะไร แม่ เอาอะไร กุ้งไหม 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 ตั้งใจมากเลย เอากุ้ง ใช่ไหม อย่าขึ้นมาลงมาดีๆ ไม่มีมารยาท ดีๆ เรียบร้อย ฉกไปแล้ว